สวัสดีจ้าหมอกมาแล้ว ต้องบอกกันเลยนะครับว่าในโลกของเรานะฮะมีอาหารให้เราเนี่ยรับทานมากมายสารพัดเต็มไปหมดเลย อย่างที่บอกครับบางเมนูก็น่ารับทานจริงๆ แต่ว่าบางเมนูฮะก็ไม่น่ารับทานแต่ก็รับทาน บางคนบอกว่าอร่อยอ่าอร่อยนะฮะมาดูกันว่าวันนี้จะอร่อยหรือเปล่ากับเมนูวันนี้ครับ สิบหก เมนูอาหารสุดสะเอียน แปลกประหลาดจนเราต้องแปลกใจ ขอท้าให้ลองฮะถ้ามีโอกาสนะ ว่าแต่เรื่องเรานี้จะมีอะไรบ้างฝากกดไลค์กดแชร์ก็ไปนั่งดูกันได้เลยจ้า เมนูที่หนึ่งฮะตั๊กแตนอิสราเอลต้องบอกก่อนนะครับว่าตั๊กแตนอิสราเอลเนี่ยมีหน้าตาคล้ายกับตั๊กแตนในบ้านเราเว้ยบางคนถามเอ๊ะกินตั๊กแตนแล้วผิดยังไงบ้านเราก็กินคืองี้ที่อิสราเอลครับตั๊กแตนนี่ถือว่าเป็นศัตรูพืชที่แบบทำลายข้าวของของมนุษย์มากใครปลูกอะไรนะครับตั๊กแตนที่ไปทำลายหมดปลูกข้าวโพดตั๊กแตนก็กินข้าวโพดปลูกข้าวตั๊กแตนก็กินข้าวคือทำอะไรตั๊กแตนคือเขมือบหมดเลยอ่ะขาดทุนย่อยยับชาวนาเลยโกรธมากด้วยความโกรธแบบ กินดีนักใช่ไหมกินใช่ไหมได้มึงกินข้าวงั้นฉันกินแกใช่เลยครับชาวนาที่อิสราเอลครับเอาตั๊กแตนนะครับมาคั่วอย่างในภาพนี้เลยครับใส่ใบเตยด้วยใส่เกลือด้วยนะครับคลุกเคล้าคั่วกันได้ที่เลยพอมันเริ่มเหลืองๆนะครับก็เริ่มเข้าปากเริ่มกินนะครับแซ่บอีหลีเลยนะครับนัวเลยทีเดียวซึ่งตอนแรกฮะกินเฉพาะในวงการของชาวนาก่อนตอนหลังฮะออกไปขายปรากฏว่าปังเว้ยคนเริ่มกินมากขึ้นสุดท้ายฮะกลับกลายเป็นว่าตั๊กแตนนั้นเป็นสัตว์ที่ขาดตลาดเลยทีเดียวเพราะคนเอาไปกินกันหมดนะครับแซ่บเลยในบ้านเราก็มีตั๊กแตนที่ดังมากเหมือนกันนะตั๊กแตนที่ว่าคือตั๊กแตนชลดานะครับร้องเพลงเพราะมากไม่เชื่อเราไปดูเมนูที่สองฮะปลาดาวอ่ะเห็นภาพแล้วงงเลยนะบางคนบอกพี่หมอกปลาดาวบ้านพี่เป็นอย่างนี้หรอใช่นี่แหละปลาดาวจริงๆแล้วนะครับเมนูนี้มันมีชื่อว่า Stargazy Pie นะครับหรือว่าปลามองฟ้าเป็นเมนูที่พบได้ในประเทศอังกฤษคืองี้เรื่องของเรื่องฮะย้อนกลับไปในอดีตณหมู่บ้านแห่งหนึ่งฮะวันนั้นน่ะมันเป็นวันหนึ่งครับที่แบบฝนตกลมแรงมากฝนฟ้าคะนองฮะทำให้ชาวบ้านในหมู่บ้านไม่สามารถออกจากหมู่บ้านไปหาอะไรมารับประทานได้จึงยอมอดอาหารครับและช่วงนั้นเองครับเป็นช่วงที่หมู่บ้านแบบหิวโหยกันมากจึงมีผู้ชายคนหนึ่งครับเขามีชื่อว่าทอมบาวคอกทอมบาวคอกบอกว่าเออถ้ามัวแต่หลบเนี่ยก็ตายพอดีเขาจึงตัดสินใจครับออกไปล่าปลาเพื่อเอามาเลี้ยงคนทั้งหมู่บ้านฟังดูเวอร์เนาะออกไปหาปลาเพื่อคนทั้งหมู่บ้านเนี่ยใช่ฮะสุดท้ายนางหายไปตั้งหลายวันแล้วกลับมาพร้อมกับปลาจำนวนมากแจกจ่ายตามบ้านต่างๆฮะด้วยความที่แบบชาวบ้านแบบเฮ้ยทอมบาวคอกเนี่ยออกไปหาปลามาให้ฉันกินชาวบ้านทั้งหมู่บ้านฮะจึงตัดสินใจครับจัดเทศกาลหนึ่งขึ้นมาให้กับนายทอมบาวคอกและเทศกาลนั้นมีชื่อว่าปลาดาวนี่แหละครับเพราะดาวฮะเปรียบเสมือนกับแสงสว่างแหนบางคนถามเอ้าเทศกาลไอ้พวกนี้เกี่ยวอะไรกับอาหารเกี่ยวฮะเพราะเมนูที่ว่านี้เป็นการนำปลาทั้งหมดเจ็ดชนิดครับเอามาผสมกันโดยนำปลาทุกตัวครับมาเสียบเสียบให้ครบประมาณสัก เจ็ดถึงแปด ตัวโดยทุกตัวฮะจะต้องหันดวงตาขึ้นฟ้าและทำทุกอย่างในถาดครับให้คล้ายกับดวงดาวมากที่สุดว่ากันว่าปลาเจ็ดชนิดนี้จะมีกลิ่นที่แบบเอกลักษณ์มากอีนั่นคาวอีนี่เหม็นไอ้นั่นเมือกพอกินรวมกันก็บอกว่านี่แหละ มแซ่บหลีจริงๆเลยแกคิดสภาพสิครับนะปลาเจ็ดชนิดที่มีความแตกต่างมาอยู่ด้วยกันกินพร้อมๆกันจ้าน้ำพริกหน่อยไหมสามฮะไข่เยี่ยวม้าเชื่อไหมครับว่าไข่เยี่ยวม้าที่แท้จริงแล้วเนี่ยมันเป็นของประเทศจีนนะครับซึ่งบ้านเราก็มีบางคนถามเอ้าไข่เยี่ยวม้ามันแปลกยังไงแปลกฮะเพราะฝรั่งบางคนมองว่าไข่เยี่ยวม้าเนี่ยเป็นสีที่แบบไม่น่ากินเลยคือออกดำๆเป็นเมือกเมือกเละๆอีกอะไรอย่างเงี้ยอย่างไรก็ตามครับต้องบอกก่อนนะครับว่าไข่เยี่ยวม้าเนี่ยมันคือไข่แปรรูปครับซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเยี่ยวหรือว่าปัสสาวะเลยนะมันคือการนำไข่ฮะไปแช่หรือหมักในปูนขาวเกลือโซเดียมคาร์บอเนตใบชาดำสังกะสีออกไซด์แล้วก็น้ำฮะซึ่งบางที่ย้ำนะฮะบางที่จะมีการใส่สารประกอบที่เรียกว่าตะกั่วลงไปเพื่อควบคุมความเป็นกรดด่างฮะเพื่อให้ไข่ขาวครับแข็งด้วยกันแบบสม่ำเสมอไม่แบบไปยุ่ยเกินไปไม่เละเกินไปอะไรอย่างนี้ถามว่าเอ้าไข่เยี่ยวม้าทำเพื่ออะไรคำตอบคือทำเพื่อถนอมอาหารครับป้องกันการเน่าเสียและสามารถเก็บไว้กินได้นานๆฮะย้ำอีกทีว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรกับปัสสาวะหรือเยี่ยวเลยนะครับฉะนั้นอย่าคิดผิดนะครับอย่าคิดมากนะเมนูที่สี่ฮะคาคาวฮาคาวนะครับหรือว่าฉลามเน่าเป็นอาหารยอดฮิตนะครับของชาวไอซ์แลนด์เป็นการนำเนื้อฉลามมาหมักฮะแล้วก็นำไปตากแดดทำทุกทางเพื่อให้กลิ่นมันแรงที่สุดซึ่งบางครั้งกลิ่นยังไม่แรงพอฮะจะมีการนำปลาสเก็ตเข้ามาช่วยแล้วก็หมักเข้าไปอีกทำอย่างไรก็ได้เพื่อให้มันให้มีกลิ่นที่เหม็นและเหม็นมากๆเขาบอกว่านี่แหละครับเป็นอาหารพื้นบ้านของชาวไอซ์แลนด์ว่ากันว่ากลิ่นมันแอบแรงกว่าปลาร้าแถวบ้านเราอีกนะครับที่สำคัญเวลาจัดจานนะครับก็มักจะเป็นการจัดอาหารแบบคล้ายๆเบเกอรี่อย่างในภาพนี้เลยครับโอ้ยน่ากินจริงๆเลยหาหรือไม่ปลาเน่าแล้วล่ะนะครับเมนูที่ห้าฮะซาโร่จากประเทศยูเครนจากภาพนะฮะหน้าตาน่ารับประทานมากเลยทีเดียวแต่เชื่อหรือไม่ครับว่าจากภาพนี้เนี่ยมันคือการนำเนื้อหมูฮะมาหมักกับเกลือใส่พริกใส่เครื่องเทศใส่ทุกอย่างที่อยากใส่แล้วก็หมักไว้ประมาณสักสิบห้านาทีฮะพอมันเริ่มดืดปุ๊บก็นำหมูที่ว่าครับมาสไลด์เป็นชิ้นๆอย่างในภาพนี้จากนั้นก็กินคู่กับผักได้เลยใช่ฮะไม่มีการปรุงสุกกินดิบๆอย่างนั้นเลยบางคนบอกเอ๊ะพี่ว่ามันก็ไม่น่าแปลกนะบ้านเรายังมีลู่มีลาบเลยจริงไหมนะซึ่งเรื่องนี้อาจจะแปลกก็ได้เพราะว่ามีบางคนฮะนำเนื้อที่ว่านี้ไปรับประทานกับขนมปังกินแบบเพียวๆเลยก็มีหรือบางคนพีคกว่านั้นฮะนำไปใส่ในพวกช็อกโกแลตใส่แยมสตรอเบอรี่อะไรอย่างเงี้ยคือเอออะเอาของคาวไปใส่กับของหวานซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงเหมือนกันแต่ว่ากันว่าเมนูที่ว่านี้นะครับเขาจะไม่ได้กินกันบ่อยมากนานๆกินทีตามเทศกาลต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเมนูที่หกมักทักจากประเทศกรีนแลนด์มักทักนะครับหรือว่าผิวหนังหรือว่าน้ำตาของวาฬหัวทุยชาวกรีนแลนด์บางคนนะฮะจะนำส่วนที่ว่านี้มารับประทานแบบดิบๆบางคนก็พีคกว่านั้นครับนำไปชุบแป้งชุบเกล็ดขนมปังแล้วก็รับประทานกับพวกซอสถั่วเหลืองแต่ว่าส่วนใหญ่ครับนิยมทานแบบดิบๆซึ่งบางส่วนคือแบบโอ๊ยมันอร่อยมากนำไอ้ที่ว่าเนี่ยแหละครับไปหมักเพื่อให้มันมีกลิ่น ซึ่งบางคนบอกว่าเออเวลาเคี้ยวเนี่ยบางครั้งได้ texture เหมือนประมาณว่ามีความหวานของเนื้อออกมามีกลิ่นเหม็นๆคือมันดีมากตลมหายใจอะไรอย่างเงี้ยบางคนอาจจะถามว่าอ้าวกินนั้นแปลกยังไงแปลกนะครับเพราะจากการสำรวจพบว่าผิวหนังหรือว่าน้ำตาของวาฬหัวทุยนั่นนะบางครั้งฮะปนเปื้อนไปด้วยสารปรอทแล้วก็สารก่อมะเร็งจำนวนมากครับซึ่งอย่างว่าแหละครับความอร่อยอ่ะมันน่ากลัวถึงแม้ว่าจะมีคนออกมาบอกนะครับว่าไอ้ผิวหนังของวาฬหัวทุยเนี่ยมีสารเคมีสารพิษแต่คนบางส่วนก็ยังคงกินอยู่เพราะมันแซ่บฮะฉะนั้นนี่แหละครับความแปลกเลยคุณผู้ชมล่ะครับถ้ามันอร่อยจะกล้ากินไหมเมนูที่เจ็ดครับชีสเน่า เป็นอาหารอันโอชะนะครับจากประเทศอิตาลีชีสเน่านะครับหรือว่าคาซุมาชูอาหารอันโอชะจากเกาะซาร์ดิเนียประเทศอิตาลีเป็นการนำนมแกะนะครับมาทำการบ่มหมักสร้างเป็นชีสขึ้นมาและเจาะรูเล็กๆเข้าไปโดยทั่วและปล่อยให้แมลงวันครับมาไข่จะเกิดตัวอ่อนแล้วก็ปล่อยให้มีหนอนครับออกมายัวเยียยิ่งเยอะเท่าไหร่ความนัวและความอร่อยก็จะมากขึ้นเท่านั้นเว้ยอย่างไรก็ตามฮะไอ้ที่มันแปลกเนี่ยอย่างแรกแมลงวันมาไข่ในอาหารก็แปลกแล้วหากว่าคุณกินชีสเน่าเข้าไปแล้วชีสก้อนนั้นมันมีแมลงวันว่ามีหนอนกระดุบกระดิบอยู่เนี่ยนั่นแหละอร่อยเข้าไปอีกแต่ฮะถ้าหากว่าชิ้นไหนหนอนแมลงวันมันตายไปแล้วจากข้อมูลบอกนะครับว่าไอ้หนอนตัวนั้นมันจะกลายเป็นพิษทันทีนั่นหมายความว่าถ้าหากว่าเราครับกินผิดชิ้นแล้วก็เรามีโอกาสได้รับพิษจากแมลงวันก็เป็นได้ที่สำคัญครับเมื่อรับพิษเข้าไปแล้วเราอาจจะเจอกับอาการท้องร่วงอาหารเป็นพิษกินไม่ได้กระสับกระส่ายปวดหัวตัวร้อนนะครับบางคนแทบตายเลยแม้ว่าโทษของมันนะครับจะอยู่น่ากลัวก็จริงแต่ว่าหลายคนก็ยังคงกินอยู่โดยบอกว่ามันอร่อยอย่างไรก็ตามครับไอ้เมนูที่ว่านี้เนี่ยเคยมีคนเสียชีวิตแล้วนะครับเพราะติดพิษนี่แหละปัจจุบันนี้นะครับมีการออกมาเพื่อขอความร่วมมือครับว่าเอออย่ากินมันเลยอันตรายเพราะถ้ากินเข้าไปแล้วเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยมันไม่คุ้มแต่อย่างว่านะครับความอร่อยชนะทุกอย่างพูดแทบตายสุดท้ายก็ยังกินเหมือนเดิมครับแปดฮะข้าวโพดขึ้นราอันนี้เนี่ยห้ามขำนะครับเพราะว่ามีอยู่จริงในโลกนี้ข้าวโพดขึ้นรานะครับหรือว่าฮุตลาโคชเป็นอาหารยอดฮิตและอันโอชะของชาวเม็กซิกันนะครับคืองี้ฮะเรื่องของเรื่องเนี่ยคือบ้านเขาก็ปลูกข้าวโพดกินกันอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติแต่ว่าไม่ได้คืนดีครับเขาค้นพบว่าข้าวโพดของพวกเขาเนี่ยมันมีเชื้อราขึ้นแล้วมันก็มีเห็ดขึ้นซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับเป็นสีดำๆหน้าตาคือไม่น่ากินมากแต่เชื่อไหมฮะก็มีคนครับนึกยังไงไม่รู้ไปเอามันมากินเว้ยแล้วบอกว่าอร่อยทีนี้เป็นไงพอบอกว่าอร่อยฮะหลายคนจึงไปกินมั่งคุณพระอร่อยจริงๆกลับกลายเป็นว่าเป็นอาหารยอดฮิตไปซะอย่างนั้นบางคนก็กินแบบดิบๆแล้วการกินดิบก็คือแปลกมากนะฮะคือเขาเนี่ยจะต้องแบบใส่ปากค่อยๆเคี้ยวนะครับเพื่อให้แป้งกับเชื้อราในเห็ดเนี่ยแยกออกจากกันเพื่อริมรสความหวานของราของข้าวโพดฮะดูเหมือนว่ามันจะอันตรายนะครับแต่เชื่อหรือไม่ครับว่ามีคนไปสำรวจครับแล้วพบว่าเชื้อราพวกเนี้ยมีโปรตีนและมันมีสารอาหารเว้ยหรือบางคนฮะเอาไปประกอบอาหารใส่นั่นปรุงนี่กลายเป็นเมนูยอดฮิตอีกซึ่งอย่างว่าละคือหน้าตามันแปลกมากบางคนนะปลูกข้าวโพดอ่ะไม่เอาข้าวโพดนะครับจะเอาเชื้อรา จะรอให้ข้าวโพดเป็นลาแล้วค่อยกินก็บอกว่านี่แหละ signature อย่างไรก็ตามนะครับคลิปนี้เนี่ยให้ดูเพื่อความบันเทิงนะฮะบางคนบอกเฮ้ยดูคลิปวันนี้น่าลองจังเลยไปเอาข้าวโพดคุณแม่มาหมักเงี้ยแม่งงเลยนะครับลูกฉันเป็นอะไรเนี่ยอย่าหาทำนะเก้าฮะบาลัดเป็นอาหารขึ้นชื่อของประเทศฟิลิปปินส์ในบ้านเราก็มีนะแต่ว่าบ้านเราเรียกว่าไข่ข้าวเป็นการนำไข่ฮะที่มีการผสมพันธุ์อย่างสมบูรณ์แต่ว่าไข่ใบนั้นอาจจะไม่ได้ฟักหรือว่าอาจจะฟักไม่ได้เอาง่ายๆไข่อาจจะมีความไม่สมบูรณ์เขาจึงนำไข่นะฮะมาทำอาหารโดยการนึ่งบ้างแหละต้มบ้างแหละหรือบางคนฮะแปลกกว่านั้นกินดิบๆเว้ยซึ่งเหมาะกับมีเพื่อนชาวฟิลิปปินส์คนหนึ่งถามนางว่าเออเคยกินดิบๆไหมนางบอกว่ากินสิแซ่บอร่อยใส่ซอสจะหยดนิดนึงพริกไทยตาบาอุ้ยน้ำลายไหลเราก็ได้มองหน้าเขาเฮ้ยโคตรเจ๋งเลยว่ะโคตร cool เลยอะแต่ว่าหมอไม่กล้ากินว่ะกลัวไหนใครเคยลองกินดิบๆคอมเมนต์ใต้คลิปหน่อยครับว่ารสชาติมันเป็นยังไงอันดับที่สิบวันนี้ครับคือชิคาโกจากประเทศญี่ปุ่นชิราโกหรือว่าท่อเก็บน้ำอสุจิของปลาแค่ชื่อก็น่ากินแล้วเห็นไหม ชิราโกหรือชิราโกะนะครับเป็นเมนูยอดฮิตของชาวญี่ปุ่นเลยว่ากันว่ามันมีความหวานอร่อยมากและไอ้เจ้าท่อเก็บน้ำอสุจิที่ว่านี้นะครับก็เป็นท่อเก็บของปลาฟูกุปลาปักเป้าปลาอังโคหรือปลาเองเกอร์ซึ่งแต่ละตัวครับหน้าตาน่ากลัวทุกตัวเลยก็ว่าได้หน้าตาไม่เป็นมิตรอะจะปลาอะไรก็แล้วแต่ครับเป็นการนำท่อเก็บอสุจิของปลาเหล่านี้ครับไปทำการปรุงเป็นซุปบางครั้งก็ทำเป็นเมนูหม้อไฟเอาไปทอดเป็นเทมปุระก็มีหรือบางคนเทพขิงมากกินกระทั่งดิบๆก็เอาและเขาบอกว่าถ้าจะให้เด็ดเนี่ยจะต้องรับทานแบบการปิ้งย่างอารมณ์แบบประมาณปลาหมึกย่างบ้านเราอะทานคู่กับซอสรสเปรี้ยวเขาบอกว่าจะให้ความกลมกล่อมกับปากของเรามามีความ smooth มีความนุ่ม balance คือดีซึ่งบางคนถามว่าเอ๊ะท่อเก็บอสุจิจะมีอสุจิไหมอันนี้บอกนะครับไม่รู้เพราะไม่เคยลองบางคนบอกอี คนเราอะกินท่อเก็บอสุจิของปลานี่แกเชื่อไหมไอ้ไข่ปลาหมึกย่างที่เรากินทุกวันนี้เนี่ยบางครั้งมันก็คืออัณฑะหมึกนั่นแหละพอๆกันครับมันคงจะอร่อยพอๆกันนั่นแหละนะกึดๆนิ่มๆแค่คิดก็อร่อยแล้วเห็นไหมเอาเป็นว่าใครก็ตามครับที่เคยรับประทานเมนูที่ว่านี้ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับว่าแท้ทรูแล้วรสชาติของมันเป็นยังไงแชร์ประสบการณ์รสชาติที่ดีนะครับเผื่อมีโอกาสจะได้ลองรับทานดูบ้างนะครับเอาเป็นว่าทั้งหมดนี้ฮะคือสิบเมนูสุดแปลกและแหวกแนวสุดในสามโลกหากคุณชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามครับให้กระหมอกด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ผม PjMok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย